โรงเรียนวัดหนองพยอมตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลชุมแสงสงคราม อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 1 กระทรวงศึกษาธิการ อักษรย่อของโรงเรียนคือ วพ สีประจำโรงเรียนคือสีน้ำเงินและสีขาว ปรัชญาโรงเรียนการศึกษาคือการพัฒนาชีวิต คำขวัญของโรงเรียน มีความรู้คู่คุณธรรม นำวินัยฝ่ายกีฬา อัตลักษณ์ของโรงเรียน ออมทรัพย์ในวันนี้เพื่อชีวิตที่ดีในวันหน้า เอกลักษณ์โรงเรียน มินิฟาร์ม วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนวัดหนองพยอมเน้นจัดการศึกษาให้มีคุณภาพเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ พัฒนาครูสู่มาตรฐานวิชาชีพ มุ่งเน้นบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม สร้างความเป็นเลิศด้านเทคโนโลยีและสร้างคนดีสู่สังคม บนพื้นฐานความเป็นไทยดำเนินชีวิต ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนวัดหนองพยอมมีบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งหมด 19 คน ครูประจำการ 13 คน ครูอัตราจ้าง 3 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน นักการภารโรง 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน ภายใต้การบริหารงานจากท่านผู้อำนวยการนายปริญญา ลุนภูงา โรงเรียนวัดหนองพยอมจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 194 คน โรงเรียนวัดหนองพยอมได้ใช้โมเดลศาสตร์พระราชาสู่การบริหารจัดการสถานศึกษา น้อมนำพระบรมราชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 และพระบรมราชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 9 ในเรื่องของการปลูกจิตสำนึกโดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาโดยใช้โมเดลศาสตร์พระราชาเป็นรูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษาที่มุ่งสู่การพัฒนาคุณภาพของโรงเรียน ส่งผลให้เกิดความสำเร็จทั้ง 3 ด้าน ได้แก่ ด้านคุณภาพผู้เรียน ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา และด้านการจัดการเรียนการสอนการ จากการใช้โมเดลศาสตร์พระราชาในการบริหารจัดการสถานศึกษา ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้เป็นคนดีเป็นคนเก่งมีคุณธรรมจริยธรรมมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 รักการทำงาน มีทักษะพื้นฐานในการประกอบอาชีพ และมีคุณภาพชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การประเมินตนเองตามคุณภาพมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน 3 ประการ มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ มาตรฐานที่ 1 ตัวชี้วัดที่ 1.1 ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา สามารถประยุกต์ใช้ทั้งความรู้ทักษะและเจตคติ ในการพัฒนาการเรียนรู้การแก้ปัญหา การปรับตัวให้พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงและการดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสมตามบริบทสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 1.2 ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา ผู้เรียนมีความรักชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีวินัยใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงานรักความเป็นไทยและมีจิตสาธารณะ ตัวชี้วัดที่ 1.3 ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ สามารถเรียนรู้ด้วยตนเอง ผ่านกระบวนการคิด ตามความสนใจความถนัดด้วยวิธีการและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายสามารถประเมินการเรียนรู้ของตนเองได้ มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา มาตรฐานที่ 2 ตัวชี้วัดที่ 2.1 วิสัยทัศน์พันธกิจและค่านิยมของสถานศึกษา ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายทั้งภายในและภายนอก มีส่วนร่วมในการกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจและค่านิยมของสถานศึกษา ที่สะท้อนผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.2 นโยบายทิศทางกลยุทธ์และแผนงานสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจ สถานศึกษากำหนดนโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์ และแผนงานที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์พันธกิจและค่านิยมของสถานศึกษา มีการบริหารงานอย่างมีส่วนร่วมระหว่างครู บุคลากรทางการศึกษาและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ตัวชี้วัดที่ 2.3 ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการและบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ผู้บริหารมีภาวะผู้นำทางวิชาการ สามารถสร้างแรงบันดาลใจและความร่วมมือของครูในการปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบและรับฟังข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ตัวชี้วัดที่ 2.4 แผนงานและการดำเนินงานด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา สถานศึกษาจัดทำแผนงานพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการดำเนินงานตามแผนงานในการพัฒนาความรู้ทักษะวิชาชีพการจัดการความปลอดภัย ตัวชี้วัดที่ 2.5 กระบวนการนิเทศการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ สถานศึกษามีการนิเทศและประเมินผลการปฏิบัติงานนำผลการประเมินการปฏิบัติงานไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพของครูอย่างสม่ำเสมอ ตัวชี้วัดที่ 2.6 การใช้สื่ออุปกรณ์ระบบเทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา สถานศึกษามีระบบเทคโนโลยีที่สนับสนุนการจัดการศึกษา มีการใช้สื่ออุปกรณ์ที่เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้และปรับปรุงพัฒนาอย่างเหมาะสมกับผู้เรียนและบริบทของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.7 การจัดสภาพแวดล้อมอาคารสถานที่ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ สถานศึกษามีอาคารสถานที่สภาพแวดล้อมสำหรับทำกิจกรรมการเรียนรู้สิ่งอำนวยความสะดวกที่เพียงพอปลอดภัยถูกสุขลักษณะเหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้และมีมาตรการรักษาความปลอดภัยที่ตรวจสอบได้ ตัวชี้วัดที่ 2.8 สวัสดิการสวัสดิภาพแนวทางการป้องกันโรคอุบัติภัย ภัยพิบัติ สถานศึกษามีการจัดสวัสดิการสวัสดิภาพสำหรับผู้เรียน ตรวจและติดตามเฝ้าระวังสุขภาพมีแนวทางป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของโรค ตัวชี้วัดที่ 2.9 ระบบและกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียน สถานศึกษามีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ได้แก่ การรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคลการคัดกรองผู้เรียน การส่งเสริมผู้เรียน การป้องกันและแก้ไขปัญหาการส่งต่อผู้เรียนกรณีที่มีความจำเป็น ตัวชี้วัดที่ 2.10 การเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครององค์กรและชุมชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน สถานศึกษามีฐานข้อมูลมีการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครองชุมชนและหน่วยงานภายนอกสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการศึกษาและการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียนโดยการมีส่วนร่วมของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 3.1 การออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ออกแบบหลักสูตรสถานศึกษาและแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐานตามบริบทสถานศึกษาและท้องถิ่น ตามความต้องการของผู้เรียนเพื่อเสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตัวชี้วัดที่ 3.2 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ครูจัดการเรียนรู้เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์จัดกิจกรรมบูรณาการส่งเสริมเจตคติที่ดีตามความต้องการความถนัดและความสนใจของผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 3.3 ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ครูมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลายอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยการมีส่วนร่วมของผู้เรียนและผู้ปกครองเพื่อพัฒนาการเรียนรู้มีระบบสารสนเทศเพื่อกำกับติดตามวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนรายบุคคล รางวัลที่ภาคภูมิใจ โรงเรียนได้รับรางวัลใน QA Award ปีการศึกษา 2566 สำหรับสถานศึกษาขนาดกลางระดับรางวัลดีเด่น จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 1 โรงเรียนได้รับการรับรองผลการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท.ระดับ 2 ดาว โรงเรียนได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนดนตรีไทย 100% ประจำปีงบประมาณ 2567 ระดับดีเด่นระดับชั้นขยายโอกาสทางการศึกษาจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม โรงเรียนได้รับโล่รางวัลการประชันสุดยอดมังคลเพริสีสองแควประจำปีพุทธศักราช 2567 ปีที่ 2 ประเภททีมเยาวชน ระดับชั้นประถมศึกษาถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับรางวัลระดับดีมาก จากผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก โรงเรียนได้ผ่านการประเมินคงสภาพเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา โรงเรียนผ่านการประเมินรับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยระดับประถมศึกษาและระดับปฐมวัยปีการศึกษา 2566